สวัสดีค่ะ วี โอ เอ ภาคภาษาไทยเสนอรายงานข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตันออกอากาศสดทางภาพและเสียงนะคะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามเวลาประเทศไทย ซึ่งวันนี้มีดิฉันนิติการกำลังวันร่วมด้วยคุณรัตพลอ่อนสนิทร่วมดำเนินรายการนะคะ สำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ค่ะ ข้อตกลงหยุดยิงอิสราเอลเฮซบอลลาห์ในเลบานอนมีผลบังคับใช้แล้ว อัยการศาลอาญาโลกร้องขอหมายจับผู้นำกองทัพเมียนมา รัสเซียเตือนสหรัฐหยุดยกระดับความขัดแย้งยูเครน ปากีสถานรวบผู้ชุมนุมหนุนอดีตนายกอิมรานข่านเกือบ หนึ่งพัน คน ส่วนเสริมข่าววันนี้วิเคราะห์เศรษฐกิจอาเซียนอาจไม่ได้ประโยชน์มากนักจากแรงกระเพื่อมภาษีสหรัฐต่อจีน และส่งท้ายด้วย วี โอ เอ พาชมเบื้องหลังพาเหรดห้างเมซีส์ ประเพณีสร้างสีสันวันขอบคุณพระเจ้า รอติดตามทั้งหมดได้ในข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ สดจากกรุงวอชิงตันค่ะ ข่าวแรกวันนี้นะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกของข้อตกลงหยุดยิงระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มเฮซบอลลาห์ก็มีบรรยากาศแล้วก็ความคืบหน้ามาฝากกันด้วยนะคะคุณรัตพล
ครับข้อตกลงหยุดยิงระหว่างรัฐบาลกรุงเทลอาวีฟแล้วก็กลุ่มเฮซบอลลาห์นั้นมีผลบังคับใช้แล้วนะครับในวันพุธในเลบานอนในช่วงเช้านะครับส่งผลให้มีการพักการต่อสู้ที่ทางผู้นำสหรัฐและฝรั่งเศสหวังว่าจะนำไปสู่การบรรลุข้อตกลงแบบเดียวกันในฉนวนกาซาในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ รายงานข่าวระบุว่าเมื่อมีการพักรบเกิดขึ้นจริงจำนวน รถก็คือลดลงนะครับแล้วก็มีการเดินทางมุ่งหน้าไปยังทางใต้ของเลบานอนซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการต่อสู้ดุเดือดรุนแรงต่อเนื่องในรอบหลายเดือนและเป็นที่ที่อิสราเอลนั้นประกาศสั่งบังคับให้ผู้คนอพยพออกจากบริเวณดังกล่าวมาโดยตลอดนะครับอย่างไรก็ตามนะครับกองทัพอิสราเอลเตือนประชาชนให้อยู่ห่างจากหมู่บ้านต่างๆที่ฝ่ายตนเคยออกคำสั่งให้มีการอพยพไปก่อนหน้านี้ สหรัฐและฝรั่งเศสต่างมีบทบาทสำคัญในการเป็นตัวกลางเจรจาข้อตกลงนี้ที่คณะมนตรีความมั่นคงของอิสราเอลเพิ่งอนุมัติเมื่อค่ำวันอังคารที่ผ่านมานะครับ ประธานาธิบดีโจไบเดนเรียกการหยุดยิงครั้งนี้ว่าเป็นก้าวสำคัญเพื่อยุติความรุนแรงในตะวันออกกลางและว่าอิหร่านและกลุ่มตัวแทนทั้งหลายซึ่งหมายถึงเฮซบอลลาห์ในเลบานอนและฮามาสในกาซาต้องจ่ายราคาแสนแพงในช่วงกว่าปีของการสู้รบกับกองกำลังอิสราเอลนะครับไบเดนระบุด้วยว่าข้อตกลงหยุดยิงอิสราเอลเฮซบอลลาห์นั้นถูกออกแบบมาเพื่อให้การทำสงครามนี้ยุติลงอย่างเป็นการถาวรอย่างไรก็ดีนะครับผู้นำสหรัฐเตือนกลุ่มเฮซบอลลาห์และฝ่ายใดก็ตามที่ พยายามที่จะละเมิดข้อตกลงนี้นะครับและบอกว่าอิสราเอลนั้นยังคงมีสิทธิ์ในการปกป้องตนเองตามบัญญัติของกฎหมายระหว่างประเทศ และประธานาธิบดีสหรัฐก็ได้มีกำหนดนะฮะที่จะหมดวาระลงไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะครับแล้วก็กล่าวด้วยว่า ด้วยคำมั่นของเฮซบอลลาห์ให้หยุดยุติการโจมตีนะครับโดยบอกว่ากลุ่มฮามาสมีตัวเลือกที่จะทำตามอยู่แล้วและทางออกเดียวของพวกเขาก็คือการปล่อยตัวประกันครับ
ขณะเดียวกันค่ะนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูแห่งอิสราเอลระบุว่าตนเห็นด้วยกับการหยุดยิงกับเฮซบอลลาห์เพื่อว่าอิสราเอลจะได้หันมามุ่งเน้นความสนใจไปยังภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่กว่าจากอิหร่านเติมพลังให้กองทัพและโดดเดี่ยวฮามาสในการต่อสู้ที่ดำเนินอยู่ในกาซาเนทันยาฮูยังประกาศว่าหากเฮซบอลลาห์กลับมาโจมตีอิสราเอลหรือทำการติดอาวุธอีกครั้งอิสราเอลจะเริ่มดำเนินการยิงถล่มเป้าหมายกลุ่มติดอาวุธทั้งหลายในเลบานอนอีกครั้งทันที เนื้อหาของข้อตกลงหยุดยิงที่นักการทูตสหรัฐและฝรั่งเศสเป็นตัวกลางเจรจาระบุว่าจะมีการพักการต่อสู้ระหว่างทั้งสองฝ่ายและให้เวลาอิสราเอลและเฮซบอลลาห์หกสิบวันในการถอนกำลังออกจากพื้นที่ทางตอนใต้เลบานอนนะคะ การที่เนทันยาฮูออกมาประกาศรับข้อตกลงหยุดยิงในการสู้รบกับเฮซบอลลาห์ที่ดำเนินมาเกือบสิบสี่เดือนนี้เกิดขึ้นเพียงหนึ่งวันหลังกองทัพอิสราเอลถล่มเป้าหมายกลุ่มติดอาวุธในเลบานอนและไม่กี่ชั่วโมงหลังข้อตกลงหยุดยิงมีผลบังคับใช้กองทัพอิสราเอลยิงโจมตีตามแนวชายแดนเลบานอนซีเรียขณะที่สื่อรัฐบาลซีเรียรายงานว่าการโจมตีนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยหกรายกองทัพอิสราเอลระบุว่าการโจมตีพุ่งเป้าไปยังเส้นทางขนส่งระหว่างซีเรียและเลบานอนที่ใช้ลำเลียงอาวุธไปให้เฮซบอลลาห์ ทางองค์กรเสี้ยววงเดือนแดงซีเรียรายงานได้ว่าอาสาสมัครรายหนึ่งถูกสังหารและมีอีกรายบาดเจ็บในการโจมตีที่จุดข้ามแดนขณะที่พยายามช่วยชีวิตผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอยู่นะคะแถลงการจากองค์กรนี้ระบุด้วยว่ารถพยาบาลหลายคันได้รับความเสียหายและเรียกร้องให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งเคารพกฎหมายด้านมนุษยธรรมระหว่างประเทศและปกป้องเจ้าหน้าที่ด้านมนุษยธรรมด้วยค่ะคุณรัฐพล
ครับและอีกด้านหนึ่งนะครับอัยการของศาลอาญาระหว่างประเทศหรือว่า ไอ ซี ซี นั้นเปิดเผยในวันพุธว่าได้ยื่นเรื่องขอหมายจับพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ผู้นำของเมียนมาสำหรับการก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติจากข้อกล่าวหาว่าได้ทำการประหัตประหารชาวโรฮิงญาที่นับถือศาสนาอิสลามตามรายงานของรอยเตอร์สนะครับ รัฐบาลทหารเมียนมาออกแถลงการณ์ที่ส่งให้กับรอยเตอร์ว่าเมียนมานั้นไม่ได้เป็นสมาชิกของศาลอาญาโลกและไม่ยอมรับคำแถลงนี้ ชาวโรฮิงญานับล้านคนได้หลบหนีไปยังบังกลาเทศซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านเพื่อให้รอดพ้นจากปฏิบัติการโจมตีของกองทัพเมียนมาที่เริ่มต้นเมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพั พันสิบเจ็ด และเป็นสิ่งที่เจ้าหน้าที่สอบสวนของสหประชาชาติระบุว่าเป็นตัวอย่างของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะครับ เจ้าหน้าที่สอบสวนของสหประชาชาติกล่าวหาทหารตำรวจและผู้นับถือศาสนาพุทธในเมียนมาว่าได้ทำลายล้างหมู่บ้านนับร้อยแห่งในพื้นที่รัฐยะไข่ทางตะวันตกของประเทศและทำการทรมานชาวบ้านที่พยายามหนีตายรวมทั้งสังหารหมู่และข่มขืนกระทำชำเราหมู่ เมียนมาปฏิเสธข้อกล่าวหาเหล่านี้และกล่าวว่ากองกำลังด้านความมั่นคงดำเนินปฏิบัติการที่ถูกกฎหมายในการจัดการกับกลุ่มติดอาวุธที่ โจมตีที่มั่นของตำรวจนะครับรอยเตอร์รายงานว่าในเวลานี้ผู้ลี้ภัยส่วนใหญ่ใช้ชีวิตอยู่ในค่ายที่มีสภาพ มอซอในบังกลาเทศครับคุณอธิการ
ค่ะไปกันที่ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะคะซึ่งทางฝั่งรัสเซียออกโรงเตือนสหรัฐค่ะเมื่อวันพุธให้ยุติสิ่งที่เรียกว่าเป็นการยกระดับความขัดแย้งในสงครามและยังคงเปิดช่องทางการสื่อสารระหว่างสองมหาอำนาจกันอยู่ก็ตามนะคะโดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียเซอร์เกย์ เรบคอฟกล่าวเมื่อวันพุธว่ารัสเซียส่งสัญญาณที่ชัดเจนและแจ่มแจ้งไปกับสหรัฐให้ยุติ การจัดส่งอาวุธที่รัฐบาลยูเครนร้องขอเพราะเป็นสิ่งที่อันตรายเกินไปและบอกได้ว่าคณะทำงานชุดปัจจุบันของสหรัฐต้องยุติการเขม็งเกลียวความขัดแย้งไม่เช่นนั้นสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะอันตรายสำหรับทุกฝ่ายรวมถึงกับสหรัฐเองด้วย เมื่อสัปดาห์ที่แล้วประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียกล่าวว่าการที่รัสเซียทดสอบสิ่งที่เรียกว่าขีปนาวุธโอเรชนิกซึ่งเป็นขีปนาวุธพิสัยกลางวิถีโค้งรุ่นใหม่เข้าโจมตียูเครนเมื่อสัปดาห์ก่อนเป็นการตอบโต้การที่ยูเครนยิงขีปนาวุธเชิงยุทธวิธีกองทัพบก เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส ที่ผลิตในสหรัฐหกลูกและขีปนาวุธร่อนพิสัยไกล Storm Shadow ของอังกฤษเข้าไปในดินแดนรัสเซียหลังยูเครนได้รับการอนุมัติจากชาติตะวันตกค่ะ อย่างไรก็ตามเรฟคอฟได้เผยในวันพุธด้วยนะคะว่ารัฐบาลมอสโกจะยังคงช่องทางการติดต่อสื่อสารกับรัฐบาลวอชิงตันเกี่ยวกับการทดสอบขีปนาวุธโอเรชนิกเพื่อช่วยลดความเสี่ยงจากการคำนวณที่ผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นซึ่งเป็นการส่งสัญญาณว่ารัฐบาลมอสโกต้องการรักษาช่องทางการติดต่อสื่อสารกับสหรัฐในช่วงเวลาตึงเครียดเช่นนี้ ทางประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้แห่งยูเครนได้กล่าวว่าการใช้ขีปนาวุธใหม่ของรัสเซียซึ่งยูเครนเผยว่าเป็นอาวุธที่โจมตีในความเร็ว หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้นเท่ากับเป็นการยกระดับอย่างชัดเจนและรุนแรงในสงครามและเรียกร้องให้นานาชาติประณามการยิงขีปนาวุธดังกล่าวของรัสเซียขณะที่กองทัพสหรัฐระบุว่าขีปนาวุธโอเรชนิกของรัสเซียอยู่ระหว่างการทดลองและคาดว่ารัสเซียมีอาวุธดังกล่าวเพียงหยิบมือ ในวันพุธสื่อรัฐบาลรัสเซียทาสอ้างข้อมูลจากเจ้าหน้าที่รัสเซียว่ามอสโกกำลังเดินหน้านำขีปนาวุธวิถีโค้งพิสัยไกลข้ามทวีปซามัตซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของคลังแสงนิวเคลียร์เชิงยุทธศาสตร์เข้ามาใช้ในการต่อสู้ด้วยนะคะโดยขีปนาวุธซามัตออกแบบมาเพื่อติดหัวรบนิวเคลียร์ในการโจมตีเป้าหมายในระยะหลายพันไมล์ซึ่งรวมถึงสหรัฐและยุโรปแต่โครงการดังกล่าวมีความล่าช้าและเกิดปัญหาในการทดสอบในช่วงที่ผ่านมาค่ะโดยเมื่อเดือนกันยายนผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธระบุว่ารัสเซียล้มเหลวอย่างหนักในการทดสอบขีปนาวุธนี้รอบล่าสุดซึ่งสร้างความเสียหายให้กับฐานปล่อยขีปนาวุธชนิดดังกล่าว อีกด้านหนึ่งสำนักข่าว เอ พี รายงานโดยอ้างการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของคณะทำงานประธานาธิบดีโจไบเดนที่ไม่ประสงค์ออกนามเมื่อวันพุธบอกว่ารัฐบาลสหรัฐเรียกร้องให้ยูเครนเพิ่มกำลังพลของกองทัพด้วยการลดอายุการเกณฑ์ทหารและปรับปรุงกฎหมายเพื่อให้สามารถเกณฑ์ทหารได้ตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีจากกรอบปัจจุบันที่ ยี่สิบห้า ปีนะคะเพื่อให้มีกำลังพลมากพอสำหรับการสู้รบกับรัสเซียที่มีจำนวนทหารมากกว่า เจ้าหน้าที่รายนี้เผยกับ เอ พี ด้วยว่ายูเครนระบุว่าต้องการทหารเพิ่มเติมอีก หนึ่งแสนหกหมื่น นายจากปัจจุบันที่ยูเครนมีทหารและกองกำลังจากหน่วยต่างๆอยู่มากกว่า หนึ่ง ล้านนายแต่สหรัฐและพันธมิตรชาติตะวันตกต่างมองว่ายูเครนต้องการกำลังพลที่สูงกว่านั้นมากอีกทั้งยังเป็นสิ่งจำเป็นมากกว่าปัญหาด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ในสงครามนี้ การเกณฑ์ทหารกลายเป็นประเด็นอ่อนไหวในยูเครนตลอดช่วงสงครามกับรัสเซียที่ดำเนินมาเกือบสามปีค่ะโดยชาวยูเครนบางส่วนแสดงความกังวลว่าการลดอายุเกณฑ์ทหารลงไปจะเป็นการดึงกำลังแรงงานออกไปและกระทบต่อเศรษฐกิจในยุคหลังสงครามขณะที่เจ้าหน้าที่รัฐบาลไบเดนเสริมว่าสหรัฐเชื่อว่ายูเครนสามารถใช้กำลังพลที่มีอย่างมีประสิทธิภาพได้มากกว่านี้โดยการเข้าจัดการกับผู้ที่หลบเลี่ยงการเกณฑ์ทหารหรือไม่เข้ามารายงานตัวค่ะคุณรัตพล
ครับและอีกด้านหนึ่งนะครับทางการปากีสถานนั้นก็ได้จับกุมตัวผู้คนนะครับที่เป็นผู้สนับสนุนนายกรัฐมนตรีอิมรานข่านที่ขณะนี้นั้นถูกจำคุก จับตัวผู้ประท้วงได้เกือบ หนึ่งพัน คนนะครับที่บุกมายังกรุงอิสลามบัดเพื่อกดดันให้ปล่อยตัวอดีตผู้นำรายนี้นะครับ ผู้บัญชาการตำรวจปากีสถานอารีริสวีเผยถึงการจับกุมผู้ประท้วงเพิ่มอีกราวหกร้อยคนในวันอังคารทำให้ผู้ชุมนุมที่ทางการปากีสถานจับกุมตัวไปนั้นอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบสี่ รายแล้ว พร้อมกันนี้ริชวีได้ปฏิเสธเรื่องการใช้กระสุนจริงระหว่างปฏิบัติการสลายฝูงชนที่ทางผู้ช่วยของอิมรานข่านอ้างโดยไม่มีหลักฐานสนับสนุนว่าผู้ประท้วงหลายร้อยคนนั้นมีบาดแผลจากกระสุนระหว่างเหตุวุ่นวายใจกลางกรุงอิสลามบัดที่ตำรวจพยายามสลายฝูงชนที่นำโดยภรรยาของอิมรานข่านเมื่อวันอังคารและยืนยันว่ามีการยึดปืนไรเฟิลอัตโนมัติและปืนแก๊สน้ำตาจากผู้ประท้วงนับพันที่ปักหลักชุมนุมนะครับอาลีอามินกันดาปูผู้ช่วยของข่านซึ่ง ร่วมการชุมนุมที่เมืองหลวงของปากีสถานกล่าวหาทางการอิสลามบัดว่าใช้ความรุนแรงเกินกว่าเหตุนะครับ ขณะที่รัฐมนตรีกระทรวงสื่อสารและโฆษกสำนักตำรวจในอิสลามบัดนั้นไม่ได้ตอบกลับการขอความเห็นจากรอยเตอร์สเกี่ยวกับข้อกล่าวหาในเวลาที่รายงานข่าวนี้ พรรค พี ที ไอ เผยนะครับว่าการประท้วงเพื่อเรียกร้องให้ปล่อยตัวอดีตนายกรัฐมนตรีข่านสิ้นสุดลงแล้วโดยอ้างถึงสิ่งที่เรียกว่าการสังหารหมู่ที่เกิดขึ้นในการสลายชุมการชุมนุม แต่ทางฝ่ายผู้ช่วยของอิมรานข่านระบุว่าการประท้วงยังดำเนินต่อไปจนกว่าอดีตนายกผู้นี้จะตัดสินใจให้ยุติการเดินขบวนนะครับการประท้วงโดยกลุ่มผู้สนับสนุนพรรค พี ที ไอ ของอิมรานข่านนี้ ดำเนินมาตั้งแต่สุดสัปดาห์นะครับแล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยหกรายโดยเป็นผู้สนับสนุนสองรายแล้วก็ทหารรับจ้างอีกสี่นายตามการเปิดเผยของพรรคแต่ทางการปากีสถานออกแถลงการปฏิเสธเรื่องนี้โดยยืนยันว่ายังไม่มีผู้เสียชีวิตจากการประท้วงที่เกิดขึ้นและเรียกร้องให้พรรค พี ที ไอ นำหลักฐานเรื่องการใช้กระสุนจริงโดยเจ้าหน้าที่มายืนยันเพิ่มเติมด้วยนะครับ
ค่ะคุณกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันนะคะ เข้ามารับฟังหรืออ่านรายงานของเรากันได้อีกครั้งทางเว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม และทางสื่อสังคมออนไลน์ทุกช่องทางของ วี โอ เอ ไทยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram X และ YouTube และเรามี Spotify ให้ได้ติดตามกันด้วยค่ะ มีอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับ
ครับ
โผครม.ของว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์ สองจุดศูนย์ นะคะที่ต้องติดตามกันล่าสุดนะคะก็มีการประกาศรายชื่อเพิ่มเติมค่ะของผู้ที่จะเข้ามาทำหน้าที่ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจในรัฐบาลชุดใหม่โดยหนึ่งในนั้นก็เป็นสมาชิกรัฐบาลทรัมป์ในสมัยแรกด้วยนะคะโดยว่าที่ประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบเจ็ด ของสหรัฐประกาศเสนอชื่อเจมิสันเกรียร์นักกฎหมายด้านการค้าระหว่างประเทศซึ่งเคยทำหน้าที่เป็นหัวหน้าคณะเจ้าหน้าที่ประจำทำเนียบขาวด้านผู้แทนการค้าให้กับทรัมป์ให้ดำรงตำแหน่งผู้แทนการค้าสหรัฐในรัฐบาลชุดใหม่ที่จะเข้ามาปฏิบัติหน้าที่หลังวันที่ ยี่สิบ มกราคมปีหน้านะคะทรัมป์กล่าวเมื่อวันอังคารว่าเกรียร์มีบทบาทสำคัญในการดำเนินการเรียกเก็บภาษีนำเข้าจากจีนและการจัดตั้งข้อตกลงการค้าใหม่ระหว่างสหรัฐกับแคนาดาและเม็กซิโกในรัฐบาลชุดก่อนหน้านอกจากนั้นทรัมป์ยังเปิดเผยว่าได้เลือกเควิน ฮัสเซตมาทำหน้าที่ดูแลสภาเศรษฐกิจแห่งชาติประจำทำเนียบขาวหลังเคยดูแลสภาที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจในสมัยรัฐบาลชุดแรกของตนมาแล้วโดยในบทบาทใหม่นี้ฮัสเซตจะทำงานในด้านยกเครื่องและปรับปรุงมาตรการปรับลดภาษีที่เริ่มดำเนินการเอาไว้ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบเจ็ด และจะมีบทบาทสำคัญในการช่วยครอบครัวชาวอเมริกันให้ฟื้นตัวจากภาวะเงินเฟ้อที่ได้รับการปลดปล่อยออกมาโดยรัฐบาลไบเดน และว่าที่ผู้นำสหรัฐคนใหม่ยังประกาศเลือกนายแพทย์เจปัตตชเรียนักเศรษฐศาสตร์สาธารณสุขที่เคยออกมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงต่อนโยบายล็อกดาวน์และการฉีดวัคซีนในช่วงเกิดการระบาดใหญ่ของโควิด สิบเก้า ให้ดูแลสถาบันสุขภาพแห่งชาติสหรัฐนะคะทรัมป์กล่าวว่านายแพทย์ปัตตชเรียจะทำงานร่วมกับโรเบิร์ต เอฟ เคนเนดี จูเนียร์ที่ตนเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและบริการประชาชนสหรัฐในการกำกับงานวิจัยด้านการแพทย์ของประเทศและทำการค้นพบใหม่ๆที่จะพัฒนางานด้านสุขภาพและช่วยชีวิตผู้คน และเขายังเสนอชื่อจิมโอนิลซึ่งเคยเป็นเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขและบริการประชาชนสหรัฐให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยของกระทรวงนี้เช่นเดียวกันนะคะเมื่อวันอังคารค่ะ ทีมการโอนถ่ายงานของทรัมป์ประกาศว่าได้มีการลงนามในบันทึกความเข้าใจกับรัฐบาลไบเดนเรื่องกระบวนการเริ่มต้นทำงานกับหน่วยงานรัฐบาลกลางต่างๆแล้วโดยซูซี่ไวลส์หัวหน้าคณะเจ้าหน้าที่ประจำของทรัมป์ระบุประจำทำเนียบขาวของทรัมป์ ระบุในแถลงการว่าการทำงานร่วมกันนี้เปิดทางให้ผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อร่วมคณะรัฐมนตรีของเราเริ่มต้นการเตรียมการสำคัญซึ่งรวมถึงการส่งทีมเตรียมงานไปยังทุกกระทรวงและดำเนินการโอนถ่ายอำนาจให้เสร็จเรียบร้อยและการเตรียมงานทั้งหมดนี้จะใช้เงินทุนที่ได้รับการบริจาคมาจากภาคเอกชนซึ่งจะเปิดเผยข้อมูลทุกอย่างต่อสาธารณะค่ะคุณรัตพล
ครับก็ เราจะต่อกันด้วยเรื่องวิเคราะห์เศรษฐกิจใช่ไหมคุณนิการครับ
ใช่เพราะว่าประเด็นนี้ต้องคุยกันต่อนะคะหลายคนแสดงความกังวลเกี่ยวกับยุคทรัมป์
ครับ
สองจุดศูนย์ ในแง่ของประเด็นเศรษฐกิจเพราะว่ามีการคาดเดาถึงผลกระทบจากคำประกาศการขึ้นภาษีของว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะ ต่อคู่ค้าขนาดใหญ่อย่างจีนซึ่งนักวิเคราะห์ก็มองว่าสิ่งนี้อาจจะทำให้บริษัทต่างๆเกิดการย้ายฐานจากจีนเข้ามาในอาเซียนได้แต่ว่าผลที่จะเกิดขึ้นนั้นอาจจะมาพร้อมกับข้อจำกัดบางอย่างก็ได้ซึ่งวันนี้คุณรัตพลมีรายละเอียดมาเล่าให้ฟังค่ะ
ครับอย่างเช่นเมื่อวันจันทร์นะก็ได้เห็นสัญญาณจากว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับที่เขาประกาศความพร้อมที่จะเร่งเรียกเก็บภาษีนำเข้าจากเม็กซิโกแคนาดาแล้วก็จีนสามประเทศคู่ค้าสำคัญของสหรัฐนะครับในช่วงการหาเสียงของทรัมป์นั้นเขาขู่ว่าจะยกระดับภาษีต่อสินค้าจากจีนสูงเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตั้งแต่เขาชนะเลือกตั้งเมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนนี้ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็พุ่งความสนใจไปที่สงครามการค้าที่อาจร้อนขึ้นอีกครั้งระหว่างสหรัฐและจีนนะครับนักวิเคราะห์มองย้อนไปถึงเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ที่ทรัมป์ขึ้นดำรงตำแหน่งผู้นำสหรัฐสมัยแรกเมื่อเขาใช้มาตรการภาษีต่อสินค้าจากแดนมังกรอย่างแข็งขันนะครับ ในตอนนั้นบริษัทจำนวนมากก็ย้ายฐานการผลิตจากจีนมายังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพื่อที่จะเลี่ยงการถูกเก็บภาษีสูงหากว่านำเข้านำสินค้าเหล่านั้นเนี่ยจากโรงงานจีนไปขายโดยตรงที่สหรัฐนะครับ หากว่าภายใต้รัฐบาลทรัมป์ สองจุดศูนย์ จีนนั้นถูกเก็บภาษีตามที่ทรัมป์กล่าวนะครับ นักวิเคราะห์คนหนึ่งนะบอกว่าการเร่งเครื่องการย้ายฐานการผลิตก็อาจจะมีมากขึ้น นั่นก็เป็นความเห็นของเจเยนแมนนอนนะครับ นักวิจัยอาวุโสของสถาบัน ไอ เอส อี เอ เอส Yusof Ishak Institute นะครับ เมื่อเดือนพฤศจิกายนนะ ตอนกลางเดือนคุณผู้ชมนายพิชัยนฤทธพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของไทยนั้นให้สัมภาษณ์กับ วี โอ เอ ไทยว่าประเทศไทยนั้นอาจจะได้รับผลดีมากกว่าผลเสียจากนโยบายกำแพงภาษีที่อาจเกิดขึ้นของรัฐบาลสหรัฐครับ
เป็นตัวกลางในการเชื่อมต่อระหว่างสหรัฐกับจีน คือถึงแม้เขาใหญ่ทั้งคู่แต่เขาไม่ตัดกันไม่ขาดหรอกครับ ยังไงสหรัฐกับจีนเนี่ยยังไงเขาก็ต้องค้าขายกันทำอย่างไรที่ประเทศไทยเนี่ยจะไปอยู่ตรงกลางเป็นตัวเชื่อมของการค้าขายระหว่างสหรัฐกับจีนให้ได้ คือจีนอยากขายของไปสหรัฐก็มาลงทุนที่ไทย ไทยอยาก สหรัฐอยากขายของไปจีนก็มาลงทุนที่ไทย
ครับอย่างไรก็ตามนะครับเมนนอนนักวิจัยจากสถาบัน ไอ เอส อี เอส Yusof Ishak ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าประเทศอย่างไทยรวมทั้งเวียดนามแล้วก็มาเลเซียเนี่ยได้เห็นการย้ายฐานการผลิตของบริษัทส่วนใหญ่จากจีนมายังตลาดของตนเรียบร้อยแล้วจึงเหลือโอกาสอย่างจำกัดนะฮะถ้าเปรียบเทียบกับประเทศอย่างกัมพูชาและลาวที่อยู่ใกล้จีนแล้วก็น่าจะดึงดูดเงินทุนจากจีนได้อีกนะครับ สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนสหรัฐของไทยหรือว่า บี โอ ไอ นะครับเปิดเผยว่าสถิติการยื่นขอการส่งเสริมการลงทุน จากบริษัทจีนมายังไทยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมีมูลค่าการลงทุน หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน กว่าล้านบาทนะครับคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบสี่จุดศูนย์สาม ของมูลค่าการลงทุนจากต่างประเทศทั้งหมดที่ยื่นขอรับการส่งเสริมนะครับมูลค่าดังกล่าวนั้น เคยสูงกว่านี้นะเคยสูงแตะที่ สองแสนหกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า ล้านบาทเมื่อห้าปีที่แล้วนะครับ นักวิเคราะห์ยังชี้เห็นถึงความเสี่ยงอีกประการหนึ่งนะครับกล่าวคือบางประเทศโดยเฉพาะเวียดนามได้ดุลการค้าจากสหรัฐในระดับสูงและก็อาจเสี่ยงต่อกำแพงภาษีของอเมริกาอีกด้วยนะครับตามความเห็นของเดบรา เอลมส์หัวหน้าฝ่ายนโยบายการค้าของ Hinrich Foundation ที่ตั้งอยู่ที่สิงคโปร์นะครับทรัมป์กล่าวหลายครั้งนะครับระหว่างการหาเสียงว่าการเสียดุลการค้ากับประเทศอื่นๆนั้นจะต้องจัดการแล้วก็ประเทศที่ได้ดุลอยู่บ่อยๆเนี่ยอาจจะเจอมาตรการภาษีของสหรัฐเพื่อเป็นการตอบโต้นะครับมาดูตัวเลขของไทยนะครับในช่วงสิบปีตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ สหรัฐนั้นขาดดุลการค้าเพิ่มขึ้นกับไทยทั้งหมดแปดปีนะครับโดยมูลค่าการขาดดุลในปี สองพันยี่สิบสาม หรือว่าปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่กว่า สี่หมื่น ล้านดอลลาร์ในปีดังกล่าวสหรัฐขาดดุลให้กับเวียดนามมากกว่าไทยนะครับคือขาดดุลให้กับเวียดนามกว่า หนึ่งแสน ล้านดอลลาร์นะครับและในบรรดาสิบประเทศอาเซียนนั้นไทยได้ดุลการค้าสหรัฐมากเป็นอันดับสองรองจากเวียดนามในปีที่แล้วอ้างอิงข้อมูลจากสำนักงานสถิติสหรัฐ Census Bureau นะครับ เดบราเอมส์นักวิเคราะห์คนนี้นะครับก็บอกด้วยว่ายังคงเป็นคำถามปลายเปิดนะว่าบริษัทต่างๆนั้นจะย้ายฐานการผลิตออกจากจีนเพิ่มขึ้นหรือไม่นะครับเขาบอกว่ามีปัจจัยหลายอย่างแต่ว่าก็มีเหตุผลว่าทำไมบริษัทต่างๆเนี่ยยังคงอยู่ในประเทศจีนอย่างหนาแน่นนั่นก็เพราะว่าจีนนั้นมีขนาดแล้วก็ความคล่องตัวทางเศรษฐกิจที่ยากที่จะหาประเทศอื่นๆมาเทียบได้นั่นเองนะครับ เธอคิดว่าบริษัทบางแห่งนั้นอาจจะเลือกที่ยืนหยัดผลิตสินค้าในจีนต่อไปแล้วก็ยอมรับแรงกระแทกจากภาษีที่เพิ่มขึ้นจากสหรัฐหรืออาจจะมองหาตลาดอื่นๆแทนนะครับฉากทัศน์ดังกล่าวนั้นก็อาจนำไปสู่การค้าขายกันมากขึ้นในหมู่ประเทศอาเซียนนั่นเองนะครับ แต่ว่ารองศาสตราจารย์อาจพิสารวานิชผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาการค้าระหว่างประเทศมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยกล่าวว่าตลาดสินค้าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นอาจถูกตัดราคาจากการหลั่งไหลของสินค้าจีนได้นะครับและนักวิเคราะห์เมนนอนก็กล่าวปิดท้ายครับว่าในระยะสั้นแน่นอนว่าประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นจะได้รับผลประโยชน์จากการย้ายฐานการผลิตครั้งใหญ่ถ้ามีการย้ายฐานเพิ่มขึ้นแต่ท้ายที่สุดแล้วข้อดีเหล่านี้ก็จะซาลงและจะไม่ได้เป็นประโยชน์มากอีกต่อไปครับ
ค่ะก็เป็นประเด็นที่ยังต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะคะจนกว่าเราจะได้เห็นหน้าค่าตาของรัฐบาลแล้วก็นโยบายต่างๆที่จะมีออกมานั่นเองนะคะขอบคุณมากค่ะคุณรัตพลค่ะคุณกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก
ครับ
วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันค่ะ
Voice of America, V O A, Washington.
มาเช็คสภาพตลาดหุ้นวันนี้นะคะแดงทั้งกระดานก่อนเทศกาลวันขอบคุณพระเจ้าค่ะกล่าวคือดาวโจนส์ลบหนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดค่ะที่ สี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง จุด เอส แอนด์ พี ลบยี่สิบสองจุดที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด จุด NASDAQ ลบหนึ่งร้อยสิบห้า จุดที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกสิบ จุดราคาทองคำบวก ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ที่ สองพันหกร้อยสามสิบเจ็ด ดอลลาร์กับอีกสิบเซนต์ต่อออนซ์ค่าเงินบาทวันนี้หนึ่งดอลลาร์แลกได้สามสิบสี่บาทกับอีกห้าสิบเอ็ดสตางค์นะคะ ส่งท้ายกันวันนี้ไปที่เรื่องราวของเทศกาลวันขอบคุณพระเจ้าหนึ่งในประเพณีที่เรียกว่าน่าจะเป็นธรรมเนียมปฏิบัติมา หนึ่งร้อยปีเนี่ยนะคะเกือบร้อยปีแล้วเนี่ยสำหรับชาวอเมริกันอย่างหนึ่งก็คือติดจอรอดูหรือว่าไปชมนะคะพาเหรดวันขอบคุณพระเจ้าของห้างสรรพสินค้าเมซี่ที่นครนิวยอร์กนะคะก็วันนี้ค่ะเราก็จะพาไปดูกันนะคะยี่สิบสี่ชั่วโมงก่อนขบวนพาเหรดจะเริ่มขึ้นหลายคนรอจับตากันนะคะเพราะว่าพาเหรดนี้จะต้องใช้เวลาในการเตรียมงานเนี่ยล่วงหน้าถึงหนึ่งปีเต็มทีเดียวค่ะ
There are well over eight thousand people that will march down the streets of New York in front of the three and a half million viewers on the street and nearly.
เบรนแดนเคนเนดีผู้อำนวยการฝ่ายผลิตและสร้างสรรค์ของ Macy's Studios ที่ดูแลเรื่องการจัดขบวนพาเหรดของวันขอบคุณพระเจ้านี้นะคะบอกกับ วี โอ เอ ว่ามีผู้คนมากกว่า แปดพัน คนที่จะเดินพาเหรดบนท้องถนนในนิวยอร์กต่อหน้าผู้ชม สามล้านห้าแสนคน ที่มารอตลอดสองข้างทางที่ถนน และเกือบ สามสิบ ล้านคนที่ติดจอรอดูอยู่ที่บ้านค่ะ ในปีนี้เมซี่เผยว่ามีขบวนรถพาเหรด ยี่สิบสอง คัน วงดนตรี สิบเอ็ด วง และนักแสดงที่หลากหลายเข้าร่วมขบวนพาเหรด และมีบอลลูนยักษ์ สิบเจ็ด ลูกนะคะ ที่จะลอยไปตามขบวนพาเหรด และบางชิ้นเนี่ยคือมีความสูงเกือบเท่าตึก หก ชั้นทีเดียวค่ะ
We're ushering in the holidays. So what we're trying to do when we create these floats and balloons is tell
เคนเนดีเสริมว่าเราตั้งตารอคอย ดังนั้นสิ่งที่พยายามที่จะทำก็คือสร้างขบวนรถและบอลลูนที่เล่าเรื่องอย่างรวดเร็วสนุกสนานสร้างความประหลาดใจและเติมความสุขให้ผู้ชม ในค่ำคืนก่อนพาเหรดจะเริ่มขึ้นนะคะ ขบวนรถทั้งพาเหรดและก็บอลลูนยักษ์จะเก็บเข้าไปนะคะ ให้เหลือขนาดเท่ากับรถบัสหลายคัน และมุ่งหน้าจากคลังเก็บสินค้าในรัฐนิวเจอร์ซีย์มายังมหานครนิวยอร์กนะคะ พาเหรดวันขอบคุณพระเจ้าของห้างเมซี่นี่มีอายุครบ หนึ่งร้อย ปีเต็มนะคะ พาเหรดแรกเริ่มขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ค่ะ และกลายเป็นหนึ่งในประเพณีใหญ่แห่งปีของชาวอเมริกันค่ะ
There's not a lot of <laughs> things in, in American culture that last that long. In this era of digital
จิมคิวสันประธานบริษัทการตลาดค้าปลีก Theory House ใน North Carolina เผยกับ วี โอ เอ ผ่านทีมว่าสำหรับพาเหรดวันขอบคุณพระเจ้านี้ ไม่มีอะไรมากมายในวัฒนธรรมอเมริกันที่จะอยู่ยั้งยืนยงได้ขนาดนี้ และบอกว่าในยุคการสื่อสารดิจิทัลและการตลาดเชิงประชาสัมพันธ์ พาเหรดนี่ก็เป็นประโยชน์เกี่ยวกับการทำให้นักช็อปเนี่ยได้มองเห็นแล้วก็เป็นที่พูดถึงนั่นเองนะคะ ทั้งนี้เมซี่ไม่เผยตัวเลขว่าทุ่มงบไปเท่าไหร่กับขบวนพาเหรดค่ะ แต่มีการประเมินว่าอาจจะสูงกว่า สิบสาม ล้านดอลลาร์ แล้วมีแบรนด์ต่างๆมาสปอนเซอร์ขบวนรถพาเหรดด้วยค่ะ
It is our gift to the city of New York, and it is our gift to the country.
แคทลีน โดโนฮิวไรท์ผู้อำนวยการฝ่ายผลิตของ Macy's Studio บอกกับ วี โอ เอ ว่านี่คือของขวัญสำหรับมหานครนิวยอร์กและเป็นของขวัญจากเราให้กับประเทศ แต่ผู้เชี่ยวชาญมองว่ามันคือของขวัญที่ทำให้ผู้ชมรู้สึกเชื่อมโยงกับแบรนด์ของ Macy's ซะมากกว่าค่ะ
Something like the Macy's uh, Thanksgiving Parade that has such a rich history that binds families, creates family.
ทูลิน อาดาอาจารย์ด้านธุรกิจและการตลาดจาก New York University ให้ทัศนะกับ วี โอ เอ ว่าพาเหรดเมซี่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน เชื่อมโยงกับครอบครัว สร้างประสบการณ์กันภายในครอบครัว และถูกมองว่าเป็นสิ่งที่เกือบจะกลายเป็นไอคอนทางวัฒนธรรมอเมริกันไปซะแล้วนะคะสำหรับพาเหรดวันขอบคุณพระเจ้าเมซี่ฉันจะเริ่มต้นด้วยบอลลูนไก่งวงยักษ์ค่ะ แล้วก็สิ้นสุดด้วยการมาถึงของซานตาคลอส ซึ่งเป็นวิถีที่ห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ ย้ำเตือนให้กับผู้บริโภคชาวอเมริกันรู้นะคะ ว่าฤดูกาลแห่งการจับจ่ายซื้อของในช่วงวันหยุดส่งท้ายปีนั้นกำลังเริ่มต้นขึ้นแล้วนั่นเองค่ะ ก็เป็นบรรยากาศที่เรานำมาฝากกันนะคะ ก่อนวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันขอบคุณพระเจ้าตามเวลาสหรัฐจะเริ่มขึ้นและขบวนพาเหรดก็จะได้เฉิดฉายกันอีกครั้งในรอบปีนะคะ
ครับ
และทั้งหมดนี้คือข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตันวันนี้ค่ะ ดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณและคุณรัตพลอ่อนสนิทผู้รายงานสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณนีธิกาญจน์ คุณรัตพลค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ได้เวลาเสียงปี่กลองและสัญญาณความความสนุกสนาน การช้อปปิ้ง บรรยากาศช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หรือก่อนเข้าเทศกาลคริสต์มาสนี่บรรเลงขึ้นแล้วใช่ไหมคะ ต้องเตรียมเตรียมอะไรบ้างคะ เตรียมตัวเตรียมเงิน เตรียมความสนุกเตรียมเดินทางด้วยใช่ไหมคะ
อันนี้ถ้าพูดถึงการเดินทางนี่มีมีคลื่นของการเดินทางเกิดขึ้นแล้วนะคะ แล้ววันนี้ในค่ำคืนก่อนวันขอบคุณพระเจ้าจะเป็นวันที่มีการเดินทางหนาแน่นที่สุด ในบรรยากาศที่สหรัฐตอนนี้ก็มีการรายงานข่าวเรื่องสภาพการจราจรติดขัดนะคะ ทั้งทางบกรวมถึงทางอากาศด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็ก็มีการรายงานกันตลอดตั้งแต่ต้นสัปดาห์ ส่วนขบวนพาเหรดจริงๆนะก็จะได้ชมกันในวันพรุ่งนี้นะคะ ตามเวลาสหรัฐค่ะ
เรื่องนี้ชวนชวนให้คิดอยู่เหมือนกัน
ส่วน
ค่ะ
ว่าคนยังจะดูบนจอโทรทัศน์หรือเปล่าพาเหรดเมซี่ที่เป็นเกือบจะเป็น
น่าสิ
อ๋อ
ไอคอนทางวัฒนธรรมที่มี่มายาวนานเนี่ย
ใช
ตอนนี้จอที่คนดูที่คนในครอบครัวเนี่ยยังมารวมตัวกันนี่ยังจอทีวีเนี่ยยังเป็นกาวที่ดึงคนมาร่วมกันในครอบครัวที่ห้องนั่งเล่นหรือไม่นะในยุคในยุคที่คนดูบนโทรศัพท์
ใช่
ค่ะ
กันแทบทั้งนั้นนะฮะ
อืมใช่ การดูทีวีก็น้อยลงเป็นเป็นธรรมชาติเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่อยู่แล้ว แต่ว่าก็น่าสนใจอย่างอย่างไรเสียภาพที่ปรากฏก็เป็นภาพเดียวกันถูกไหมคะ ไม่ว่าจะผ่านจอใดก็แล้วแต่ วี โอ เอ ไปทำข่าวไหมคะ หรือไปเตรียมสนุกในครอบครัวส่วนตัวกันไปคะ